พอใจแล้วนะครับรวดเร็วนะ
เร็วมาก อย่าท้าทายระบบใช่ไหมคะ
นี่ทุกคนอันนี้ผมจะบอกว่าถ้าขายปลีกหรือว่าถ้าลงไลน์แล้วเนี่ยจะเป็นราคา 1,999 บาท
คือถ้าใครที่รู้จักบ้านมหาเฮงอะค่ะพี่หนูจะบอกว่า
ใช่ครับ
ลูกค้าบ้านมหาเฮงนอกไลฟ์เนี่ยบูชาราคาเต็มถ้าไม่ใช่ไลฟ์พี่หนูนะคะไม่ลดให้แน่นอนเพราะว่าขนาดโปร10/10หนูยังไม่จัดโปรเลย
ใช่
หนูไม่จัดโปรเลยเพราะว่าถ้าเป็นลูกค้าบ้านมหาเฮงเขาจะรู้ว่าของเราเนี่ยคือของดีจริง
ของดี
ใช่วัสดุดีแล้วก็ปลุกเสกจริงทำถึงนะคะ
โห ถ้าผมเป็นผู้หญิงนะ ถ้าผมเป็นผู้หญิงผมจะชอบตัวนี้มากนี่
ใช่อันนี้เป็นรุ่นสมปรารถนา
ดอกไม้ นี่
แล้วคือเป็นเพชรทั้งเส้นเลยพี่หนูแล้วคือราคาดีมาก
ใช่ มีแหวนนี่ไงแหวนใส่อยู่
ใช้เอาไปใส่คู่กันได้เลยพี่
นี่นะครับ เดี๋ยวจะเปิดทีละอย่างนะครับทุกคนตอนนี้ขอเปิดเป็นกำไลข้อมือนะครับ
นี่มีลูกค้ามารีวิวค่ะพี่นุเขาบอกว่าบูชามาราคาเคยบูชามาราคาพันอัพได้โชคบ่อยมาก
โอ้โหนี่เป็นไงทุกคน
เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่า
วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
วันนี้วันที่ 14 จะส่งของพรุ่งนี้
14แล้วทุกคน ถึงพอดี 16รับโชคพอดีเลย
ถึงพอดีรับโชคพอดี อุ้ยตอนนี้370,000แล้วไวมาก
สงสัยอยากได้ของถูก อยากได้ของถูก
<laughs> เอาสิอ่ะมา
ทีละอย่างนะทุกคนตอนนี้แหวนเรายังไม่เดี๋ยวจะเก็บแหวนก่อน
ตอนนี้ขอกำไรก่อนขอ
กำไรรัวๆนี่มหาเฮงจัดให้แล้วนะครับวันนี้
โปรกำไรก่อนค่ะพี่ ใช่อุ้ย 400,000ใจแล้ว
จากลูกค้า โอ้โห 420,000แล้วทุกคนรวดเร็วมาก โอ้ยตอนนี้สวัสดี 3,100 นะครับสวัสดีครับตอนนี้
อันไหนช่วยเรื่องการเรียนคะแนะนำว่าสีเงินไปเลยค่ะพี่หนูใช่ถ้าพี่ๆน้องๆคนไหนกำลังเรียนอยู่หรือว่ากำลังจะสอบเข้าเรียนเข้ามหาลัยเข้างานอยากประสบความสำเร็จราบรื่นนะคะแนะนำว่าเอาสีเงินรุ่นไหนก็ได้ชอบตะกร้าไหนสีไหนจัดสีเงินได้เลยนะคะ
สีเงิน โห ผมบอกเลยว่ากำไลข้อมือเขามีเยอะแยะมากนี่ตอนนี้ผมน่าจะใส่ครบละ1 2 3 4 5ครบแล้วนี่อันนี้คือ
ก็คือใส่ยันข้อศอกไปเลย ให้ดูทุกรุ่นไปเลย
5รุ่นที่บ้านมหาเฮงจัดทำนะครับนี่สวยๆทั้งนั้นทุกคนผม สำหรับผมชอบสีเงินเพราะว่าอันนี้คือแล้วแต่ส่วนตัวนะผมชอบอันนี้เพราะว่ามันเก๋ดีมันมีสไตล์ด้วยใส่แล้วมันแบบไม่เชยอ่ะ
ใช่ ปังคือเป็นสายมูที่ใส่แล้วดูสวยดูแพงอะเทสดีอันนี้ถูกต้องติดแกรม
ใส่ เทสดีหน่อย ติดแกมหน่อย
เขาบอกว่าอย่าท้าทายระบบกิดดา
นี่ ต้องกดด้วยนะ 540,000
อ่ะ 500,000ใจแล้วขอบคุณค่ะมาพี่จ๋านับ10ถอยหลังเตรียมตัวกดตะกร้า
อุ้ย เตรียมนะทุกคนนะเตรียมนะ
พี่หนูขออนุญาตเลยนะว่าราคานี้ให้เป็นราคา flash sale นาทีทองถ้าใครกดไม่ทันขอเปิดให้แค่5นาทีเท่านั้นราคานี้
นาทีทอง โอ้5 นาที ทุกคนเน็ตดีหรือยังเนี่ยพร้อมยัง
กดให้แค่5นาทีเปิดให้แค่5นาทีเท่านั้นใครจะเอาพี่จ๋ากดตะกร้าแล้วชำระกันให้ทันภายใน 5นาทีเท่านั้นนับ10ถอยหลังเลยค่ะ
ตื่นเต้น ทุกคน เล็งนะ
10
เล็งไว้นะ
9
เล็งไว้
8
5 นาทีสุดท้าย
7 6 5 4 3 2เปิดตะกร้าเรียบร้
ไป
อันนี้ให้ถึง 20:20 ปิดตะกร้าทันที
อุ้ย โอ้โห ทุกคนต้องรีบนะ
20:20 ปิดตะกร้าทันทีราคานี้พี่
ใคร ใครก็ได้ซื้ออันนี้มาให้ผมด้วยอันเนี้ย ซื้ออันนี้มาให้ผม
<laughs> นี่จะบอกว่าทุกคนจ๋าตอนนี้ตะกร้ารวมมาแล้วพี่ๆจ๋า5 นาทีเท่านั้น5 นาทีเท่านั้น
ทุกคน 5 นาทีนะขอ5 นาทีเท่านั้นนะครับช่วยกัน F นะครับช่วยกันกดตะกร้าไป
เขาบอกว่า